ได้ไปไหนไม่ได้ยังไงเราก็มีโอกาสเรามาเรียนรู้มาเสริมทักษะมาเรียนรู้ตัวเองอะไรตัวเองก็ว่ากันไปเลขแปดคือว่าวางแผนใครปีนี้ตกเลขแปดวางแผนเลยรีบฉวยโอกาสเลยโอกาสบางทีเราว่าในปีเนี้ยโอกาสที่โอกาสทองมาแล้วอย่าไปพลาดบางทีว่าที่ลงที่ดินราคาเราเมื่อก่อนเราซื้อต่ำตอนนี้เราจะขายเรารีบขายเลยราคามันแพงเนี่ยก็ว่ากันไปนะเลขแปดโอเคไหมเลขแปดโอเคไหมพูดเยอะไปก่อนหน่อยไปไปขออภัยเลขห้าเมื่อกี้เลขห้าเราพูดไปยัง พูดไปแล้วสิ อ่าอ่าเลขห้านี่เมื่อกี้ที่อะไรนะหนึ่งสี่ห้าเนี่ยอันนี้หนึ่งห้าเนี่ยอันนี้เรามากันกี่คน สองคนอ่ะมาสองคนนะอ่ามาสองคนแต่อ่า มากับใคร อ๋อ อ๋อไปชวนคนชวนคนชวนคนนั้นชวนมา อ๋อชวนคนนี้มานะ อ่าเนี่ยเดินทางการเดินทางเนี่ยเดือนเนี่ยปีเนี่ยเดินทางบ่อยจังเลยแต่ไปบางทีเนี่ยไปเป็นการครอบครัวนะครอบครัวสี่เนี่ยบางทีสองขึ้นไปแล้วว่าเลยนะเพราะว่าสี่เนี่ยต้องมีคู่นะไปไหนคนเดียวเนี่ยกลัวๆเหมือนกันบางทีอยากจะมาคนเดียวแต่เขาไม่ปล่อยมา แล้วเดี๋ยวเกิดไปเป็นโควิดไปติดอะไรมาทำไงอ่ะต้องไปด้วยกันถ้าติดก็ติดพร้อมกันด้วยนะเลขสี่นี่ก็เหมือนกันนะสี่นี่ขาดความมั่นใจครับกลัวๆเหมือนกันแต่เลขห้ายังไงก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปตายดับหน้าก็แล้วกันจะเจอควายขิดโควิดอะไรก็ว่ากันไปเออเลขห้านี่ชอบท้าทายชอบเสี่ยงเดินทางเนี่ยปีนี้ใครที่ตกการกระทำ เลขห้าเนี่ยอยากจะไปโน่นไปนี่ขนาดเขาปิดบ้านปิดเมืองเลยนะปิดอะไรนะ ปิดอะไรนะก็ยังหาลู่หาทางมาจนได้ ก็ไม่มีรถมารถบัสไม่มีรถเนี่ยอ๋อขับรถเหยียบมาเราเหยียบมาจากไหนกันเนี่ย ปทุมเลยนะอ่ารอบนี้รุ่นองค์กรเนี่ยจะมีบินมาบ้างนั่งรถมาบ้างอะไรบ้างรุ่นเนี่ยขับรถมาเยอะที่สุดเลยนะ รุ่นเราเนี่ยขับเอารถมากันเยอะที่สุดแล้วก็ลงทุนเยอะที่สุดด้วยค่าน้ำมันเนี่ยนะไปกลับเนี่ยสามพันละอ่าสามพันถึงห้าหกพันนะไปกลับเนี่ยถ้ารถใหญ่ๆเนี่ยหกพันเนี่ยน่าจะถึงนะนี่แหละเลขห้าเนี่ยเดินทางนะ แล้วก็เสี่ยงต่อเลยนะจับความเดียวด้วยเสี่ยงต่อโควิดด้วยต่างตรวจด้วยนะท้าทายดีนะเลขห้านะโอเคต่อไปเดือนนี้ใครมาตกเลขเลยนะเลขหกฐานทั้งหกเราพูดไปแล้วเลขหกนี่เกี่ยวกับระยะแรกนะก็ถ้าระยะต่ำเนี่ยก็ว่าเราเป็นคนเจ็บคนป่วยมีนะมามาวันนี้ที่มากับคุณนงอยู่ไหนคุณนงอ่ะเจ็บหลังเจ็บเอวไม่รู้ยังนอนอยู่ที่บนบนบ้านหรือเปล่าอ่านี่อยู่โน่นนะนั่งไม่ได้นอนมาในรถก็เจ็บเอวนั่งฟังก็เจ็บเอวเดินก็เจ็บเอวเนี่ยบางทีเลขหกเนี่ยถ้าอาการอาการระยะที่หนึ่งเนี่ยคือว่าปวดหลังปวดเอวหรือว่าเจ็บป่วยถูกคนอื่นรักษาถูกคนอื่นเหยียบถูกคนอื่นดูแลแล้วก็เหมือนกันเราก็ต้องขยับมาเราก็มาในในตรงข้ามหนึ่งเราก็ต้องมาศึกษาดูแลตัวเองรักษาตัวเองแล้วก็เอาไปรักษาคนอื่นอนาคตข้างหน้าด้านบวก อันนี้ก็เหมือนกันเดือนนี้เราก็จะมาเรียนอะไรนะสุขภาพด้วยใช่ไหมอยู่ยาวจนถึงยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเลยนะ โอเค สามศูนย์สาม เดือนนี้สามศูนย์สามใครมีเลขสามบ้าง เลขสามศูนย์สามก็ดีสองเก้าเอ่อสามเก้าหนึ่งสองสามก็ดีนะ ถ้าห้อยเลขสามเดือนนี้พูดทั้งเดือนเลยนะอ่า พูดทั้งพูดทั้งพูดทั้งเดือนเราชอบเรียนแล้วก็คือว่าปรับนะเรามาเรียนอะไรเดี๋ยวจะมาเรียนอะไรนวดอะไรเนี่ยเราก็จะเอาไปปรับกับเราที่สิ่งที่เราเรียนอยู่หรือว่าเกี่ยวกับการสื่อสารการพูดการคุยสื่อสารกับใครสื่อสารกับคนสื่อสารกับพระสื่อสารกับเบื้องบนหรือว่าสื่อสารกับเบื้องล่างหรือว่าสื่อสารกับอะไรเนี่ยคือการพูดการเจรจาใครที่มีเลขสามโอเคไหมถ้าเรารู้แล้วว่าปีนี้เราเราเรามีเลขสามเราก็ยกมือแค่นั้นเอามือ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 อะไรบนอะไรไปเดี๋ยวข้างบนรับรู้แล้วอ่ะให้เลยสองตัวไม่รู้ให้ไม่ให้ไม่รู้ อ่าโอเคสองหกแปดอ่าหนึ่งเจ็ดแปดสองหกแปดนะ วันนี้ใครวันนี้อันนี้อันนี้ตอนนี้เป็นไงบ้างอ่า อ่าแปดนี่ เอ่อเลขหกเสียสละเลขแปดนี่เสียสละไปแล้วว่าสามหกแปดเนี่ยพออะไรนะได้เสียสละไปปั๊บเราเกิดปัญญาเลย ได้เกิดปัญญาทันทีเลยนะแปดนี่คือว่าได้ปัญญามีปัญญาที่ว่ามีมีอะไรอะไรนะสุนทรภู่ที่เขาว่าอะไรนะ มีอะไรนะ ฮะมีปัญญา เหมือนมีมีเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนอะไรกันต่อ ฮะไม่มันมีกรเนี่ยมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน แต่ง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 อ่าจำไม่ได้สักคนอันนี้ไม่ไม่ใช่ได้แค่นี้ ก็เหมือนกันนะอ่าอาตมาเชื่อเลยนะใครที่เรียนไปเนี่ยถ้าเอ่อเจอโควิดก็ดีเจอเศรษฐกิจไม่ดีถ้าเราเป็นแค่ตัวรหัสเนี่ยสามารถทำงานได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำงานเนี่ยไม่บางทีไม่จำเป็นต้องมานั่งคุยกันอะไรกันเนี่ยอย่างกับโปรตุ้ยก็ดีโปรเอ่อทาท่าดีบางทีผ่านออนไลน์ ตอนหลังเนี่ยไม่รู้จะเก็บตังค์หรือยังนะมาไม่ทราบนะปกติลูกศิษย์อาตมาเนี่ยชื่อหมอหมวยตอนนี้ปีนี้ไม่มาไม่รู้จะมาหรือเปล่านะหมอหมวยหมอหมวยนี่ก็รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองอ่าตอนหลังตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ตอนหลังเนี่ยมาเรียนสองข้อสามข้อตอนเนี้ยบางทีแกก็มาพักที่นี่บ้างมันจำมาแล้วบางทีเอาละแกจะแกจะนั่งตรงโต๊ะเนี่ยโอ้โหจัดฉากดีๆนะอ่าแกจะมีอะไรนะ ออนไลน์คือออนไลน์นี่อะไรปรึกษาชีวิตปัญหาออนไลน์ทอรหัสชีวิตครั้งละเท่าไหร่ป่ะ ครั้งละพัน ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ยอ่าใครมีปัญหาก็เอาวันเดียวกิจเปิดมาแกจะนับนับนับแล้วก็นัดเอาวันนี้แปดโมงนะแกจะไปหามุมเงียบๆนะสงบสงบนั่งดีอ่านี่วันนี้เปิดไพ่ด้วยอะไรด้วยโอ้โหจนเคลียร์ปัญหาให้ได้ละหนึ่งพันวันหนึ่งแกรับสักสองสามเคสแกได้ละไม่ได้ไปไหนเลยหามุมไหนสักมุมหนึ่งบางทีไปนั่งตรงมุมนั้นมุมนี้เออได้ละหนึ่งพันอ่าก็มีเคสนะเขาก็ยังดูนะอ่าเนี่ยเหมือนกันอ่าบางทีดูดูหมอที่มีชื่อเสียงสินแสหรือว่าดูออนไลน์เนี่ยอ่าก็ ได้เยอะเหมือนกันนะถ้าเราจะไปนะจะดูอะไรเนี่ยถอดรหัสชีวิตแต่ต้องให้ชำนาญแล้วต้องมีความอย่างกับให้คนยอมรับให้คนเชื่อถือได้นะอันนี้ แต่ของอาตมาเนี่ย อาตมาไม่มีเวลาจริงๆต้องขออภัยบางคนเนี่ยอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยอาจารย์โอ้โหมาจากเยอรมันบางนี่นะแล้วก็ ไม่พอนะต้องบอกอะไรนะ เดี๋ยวจะให้คนโอนตังมาให้ <laughs> เอามันยิ่งขู่มาเราถ้าไม่ให้โอนตังมาให้เนี่ยแต่มาดูช้าหน่อยโอนตังมาให้เนี่ยดูเร็วเลย <laughs> ต้องต้องรีบนะบางทีไม่มีเวลาจริงๆนะบางทีอาตมานอนสี่ห้าทุ่มบางทีแค่อาตมาทำนู่นทำนี่ไปหมดไปแล้วอ่ะอาตมาจะดูได้ก็เพราะประมาณสักสามทุ่มถ้าจะคอนแทคกันมาจะคุยกับเราทางไลน์ทางอะไรเนี่ยทางที่ดีต้องเนี่ยหลังสี่หลังประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยอาตมาพอมีเวลาคุยบางคนจะให้อาตมามาดูมาเนี่ยโอ้อาตมาเกาหัวเลยเหนื่อยเลยนะพอเดินบางครั้งเนี่ยพอมันเหนื่อยเวลาดูปุ๊บเนี่ยมันบวกผิดดูอัดเสียงอะไรไปจบหมดอาจารย์อาจารย์เขาก็อาตมาก็สอนเขาอาจารย์ไอ้ตัวเลขนี่นะรู้สึกอาจารย์ดูผิดเหรอเดือนเดือนสิงหาเนี่ยอาจารย์เขียนมาเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนสี่ตายเลยแล้วต้องมาบอกต้องพูดใหม่โอ้ตั้งนานยาวเป็นคลิปเลยเอออันนี้ก็เหมือนกันนะที่จริงเนี่ยเออ ฮะ ได้ได้ทำได้รับรองมีหลายคนแล้วทำด็อกเตอร์บีวีด็อกเตอร์อะไรเนี่ยเอาไปได้ไม่เป็นไรหรอกเรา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 ยิ่งเก็บแพงๆเนี่ยแต่มายิ่งชอบนะมันเก็บแบบหมอไอทีเนี่ยนะเก็บคนละพันดอลลาร์นะถ้ามีคนจ่ายนะอ่ารับรองจะมามาจะมาได้สักเก้าร้อยดอลลาร์เอ้ยเก้าเก้าร้อยเราไปพันหนึ่งเออเลยเราไปร้อยหนึ่ง <laughs> คนเล่นเฉยๆนะ อ่าที่จริงเนี่ยอ่าทำไมถึงต้องเก็บตังค์นะอ่าบางครั้งไม่เก็บตังค์เนี่ยไม่แม่นเราต้องจำทฤษฎีนี้ไว้หมอก็เหมือนกันเราหมอเนี่ยเรารักษาคนไข้นะรักษา รักษาคนไข้รักษาไม่หายเราเจ็บเราป่วยเราไปกินยาเราได้ยาฟรีๆมากินไปเถอะกินเท่าไหร่ไม่หายแต่ถ้าเราไปซื้อมาเองเนี่ยยาพวกนั้นน่ะสามสามวันกินก็หายขาดเลย ไม่เชื่อเราสังเกตดูว่าไหนเราได้ยาฟรีบางทียาฟรี กินบ้างไม่กินบ้างสนใจเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเหมือนกับเขามาให้ทดลองแต่พอเราไปซื้อเองนะยาพารายาอะไรอะไรมันหายไปเพราะอะไรวะมันมันเสียไม่เสียดายตังค์มันเสียสตังค์แล้วภาษิตจีนว่าพ่อสายเสียวใจ ทำไมพ่อสายเสียวใจคือว่าเงินรั่วไปละสะเดาะเคราะห์ละทำไมถึงต้องไปสะเดาะเคราะห์เพราะว่าฟาดเคราะห์ไปละโดนไปละรถไปเฉี่ยวรถไปชนอะไรนะหรือว่า ถูกหลอกไปก็เหมือนฟาดเคราะห์ไปละปุ๊บพอยิ่งฟาดเคราะห์โดนหลอกไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหล่นมาใหญ่ๆอีกทีนึงมันจะกลับกันไปอย่างนี้อ่านี่แหละบางครั้งบางคนเนี่ยเขามาปรึกษาเราแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเคราะห์เขาหรือว่าอะไรเขาเนี่ยเอามาแล้วเราก็หมุนไปให้หลวงพ่อน่ะสร้างวัดนะให้อาตมานะสร้างกุฏิตรงนั้นหมุนไปหมุนไปมันก็เหมือนกับอะไรนะพลังที่มันได้หมุนเราไปช่วยเขาด้วยนะที่จริงอาตมาก็ยอมรับในอาจารย์อาตมาเหมือนกันเมื่อก่อนอาตมาแอนตี้มาอาจารย์เนี่ยอะไรวะเมื่อก่อนสี่พันไปเรียนอีกสักครึ่งปีไปเรียนฮะหกพันไปเรียนอีกหมื่นสองเฮ้ยไปเรียนอีกตอนนี้นะสามหมื่นหกหมื่นอาตมาขาอ่อนเลยเว้ยบางทีแต่เขาก็เข้าใจนะเพราะว่าท่านจะเข้มงวดแล้วท่านจะไม่เอาคนเยอะแล้วท่านจะเอาคนน้อยๆท่านไม่เน้นคนเนี่ยเป็นอะไรนะยี่สิบสามสิบสี่สิบเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนในคอร์สหนึ่งสามสิบนะห้องนั้นแน่นมากตอนหลังนะท่านเอาห้าคนสามคนแต่สมมติสอนห้าคนสามคนเก็บคนละห้าหมื่นก็เท่าไหร่แสนสองแสนนะสบายสบายอ่าแต่มายังไม่ดังไงแต่มาเก็บน้อยๆหน่อยเอาคนเยอะๆก่อน <laughs> คนเล่นเฉยๆเอ้าถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว สามสามหกสามสามหกคุยไปแล้วไง คือตอนนี้เราเรามาเรียนเกี่ยวกับเนี่ยดูแลสุขภาพรักษาการสื่อสารเรื่องหมอจิตวิทยาเนี่ยเลขรหัสชีวิตเนี่ยมันดึงไปเป็นอะไรนะบางครั้งเราเราเราเห็นไหมศาสตร์ เอ็น แอล พี ศาสตร์การพูดจาเนี่ยเขาจะมาไปจูนขึ้นปรับขึ้นเราไม่ให้ไม่จำเป็นกินยาก็ได้นะเป็นโรคไมเกรนโรคปวดหัวโรคอะไรสารพัดแค่คำพูดเนี่ยเขาใส่โปรแกรมให้เราใหม่ปุ๊บเนี่ยไม่ว่า เอ็น แอล พี ไม่ว่าอะไรเนี่ยไม่ต้องไปกินยาอีกเลยความดงความดันเบาเบาหวานอ่าพอไม่กินนอนหลับก็ รวมด้วยอะไรทุกอย่างเลยพอเราเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยน memory ใส่อะไรของเขาไปปุ๊บตอนนี้เราสุขภาพแข็งแรงตอนนี้เราแข็งแรงเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนไม่อะไรปุ๊บมันเขาแข็งแรงปุ๊บไม่เจ็บไม่จนมันไม่ไม่ป่วยแหละมันก็แข็งแรงที่จริงเนี่ยเป็นหมอหรือว่าจิตวิทยาเนี่ยเรารู้ไหมชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่ ใครใครที่เป็นโรคประสาทโรคเครียดไปหาหมอจิตวิทยาไปปรึกษาเนี่ยไปนั่งคุยชั่วโมงเท่าไหร่
ในโรงพยาบาลไม่แพงนะหกเจ็ดร้อยบาท
ที่ที่ ตุรกีใช่ไหมแล้วเมืองไทย เมืองไทยหกเจ็ดร้อยบาทนี่ถือว่าไม่แพงนะถ้าชั่วโมงหนึ่งถือว่าไม่แพง
โรงพยาบาลไม่แพงแต่ไปหาโค้ชแพง
ไปหาโค้ชหรือว่าไปหาหมอที่แบบที่แบบ คลินิกแบบที่แบบเป็นมือโปรมีชื่อมีเสียงหน่อยนะต่างประเทศเนี่ยชั่วโมงละสี่ห้าพัน สี่ห้าพันเลยเหมือนกันถอดรหัสชีวิตเนี่ยอาจารย์อาจารย์ที่ไต้หวันเนี่ยดูครั้งหนึ่งเท่าไหร่ ประมาณหกพัน แต่ลูกศิษย์นะดูครั้งหนึ่งประมาณหมื่นสอง ชั่วโมงเดียวนะดูสิ อ๋อถ้าอาตมาสอนชั่วโมงละหมื่นสองเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่จริงมันแพงมากนะถ้าเรามาเห็นเนี่ยไอ้รหัสศาสตร์เนี่ย ที่เมืองไทยเขาก็มีสอนถ้าเราไป search ไปได้แพงมากๆนะที่ของอะไรนะหลายที่เพราะอาตมาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าศาสตร์ที่อาตมาได้เนี่ยอาตมา ก็เห็นว่ามันดีเราก็เลยอยากมาแบ่งปันให้คนเรียนรู้เยอะๆได้ไปช่วยคนนะ โอเคสามนี่ก็นี่แหละปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สามอย่างมันเป็นเรียนอะไรเยอะแยะเลยที่เราต้องเอามาแบ่งปันกัน โอเคไหมสามสามหกก็เหมือนกันโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเวลาจะไม่มีเราเอาคนอื่นบ้างอ่านเลขอะไรเมื่อกี้ยังไม่ออกมา เลขหนึ่งเลขสอง เลขสี่ เลขเก้าโอเค อ่ะขอขอขอใครสักคนมาเขียนของตัวเองเดียว เลขที่ไม่ออกมานะเลขที่เลขที่ อ่าโรคที่เปิดยังไงไม่เอาตัดตัด
หนึ่งเก้าอะไร นี่ไงหนึ่งเก้าอะไร
อืมก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่สามเก้านี่มันจะเป็นเอ่อจะจะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องศาสนาหน่อยแต่ถ้าสามศูนย์สามเนี่ยมันจะ เอ่อครอบจักรวาลเลยเพราะมันมีศูนย์มาด้วยนะสามศูนย์สามเนี่ยมันเหมือนกับมีคลื่นมีอะไรมาพิเศษมาด้วยมันอย่างกับสามสามเก้าหนึ่งสองสามเนี่ยมันคล้ายๆว่าต้องคุยกับพระกับเจ้าแต่สามศูนย์สามเนี่ยบางทีไม่ต้องมีพระมีเจ้ามีอะไรนะ สุญญากาศก็คุยกันได้อยู่ๆพูดกับมันร้องเพลงกับมันไปอะไรไป
ไม่ช้าเหมือนเดิมแต่มันอยู่ที่ตอนนี้คือปีไทยยี่สิบ
เออเออกับมันไปบ้าบ้าบอๆกับมันไปเออคำนองนี้แหละคือว่า
อ่าแต่ว่าของปี
มันไม่รู้มาคุยกับใครเจอต้นไม้ก็คุยกับนกกับลมกับอะไรไปเออคำนองนี้ไอ้ศูนย์เนี่ยบางทีมันจะจะว่างเปล่าหน่อยแต่เลขเก้านี่ไม่มีต้องมีตัวมีตนมานั่งฟังคุยกันได้
เดือนสี่เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ต้นเดือนนะมันอยู่ที่วันที่ยี่สิบเก้าใกล้จะสิ้นเดือนสี่แล้วเหมือนกัน อ้าว นี่ วันที่ที่เกิดคืออะไร
อ่าบางทีจะเป็นอย่างนั้นไปอ่ะไม่มีใครลุกขึ้นมาเขียนเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ปีจีนนะ อย่าลืมว่าตอนนี้เราทำปีลบนะครับ
รีบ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 
วันที่อะไร
นั่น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 ใครที่ยังไม่ได้มาขึ้นมาเลย
วันที่อะไร ฮะ
อ่านั่นน่ะ
ก็นั่นไงถึงเขียนไว้
อ่า
แล้วมาดูวันอ่า
เก้าสองอ่าอันนี้
พี่เขียนเหมือนเดิมพศที่เกิด
เขียนไป อ่าเราก็คือ
คริสต์ศักราชเลยหนึ่งเก้าอะไร ใช่ครับ
เอ๊ะอันนี้อ่านอ่านยังไงชื่อเราอ่านอ่านเป็นในอ่ะ นอนเนนไม่เคยเห็นชื่อแบบนี้นะเนี่ย
สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สามคือ
ชื่อนี้ชื่อแปลกๆนะ
อ๋อนั้นของพศไง
ชื่อในถ้านอนหนูนี่เคยเห็นในนอนหนูก็ไม่เคยเห็น
ของพุทธศักราชไง อันนั้นนี่ของไทยอันนี้ของคริสต์ศักราช เพราะฉะนั้น
ไหน
พี่ไม่ทิ้งพศเลยนะ
นาย นายนายว่าใน
พี่ทิ้งพศเลย
นอนหนูเนี่ยนะแต่มีอ่านเป็นนอนหนูเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
อ่านเป็น
แล้วก็เดือนอะไรเดือนที่เกิดคือเดือนอะไรเดือนจีนนะเดือนจีนนะ
ความหมายอ่ะความหมายนี่เป็นอะไร น่าจะไม่มีความหมายนะ
วันนี้คือวันที่อะไร ไม่ใช่
ก็นั่นแหละไม่ ไม่เคยเห็น
วันจีนนะวันนี้
ไม่เคยเห็น
อันนี้เราปีจีนนะไม่ใช่ปีสากล
ชื่อนี่ตั้งแต่ฮะ ไหนนะ เห็นเท่ๆอ่ะอ๋อ
ใช่ครับแล้วเขียนยี่สิบเก้านะ
ทำไมเห็นตัวแล้วแปลกดีชื่อนี้แปลก
อ่าเพราะฉะนั้นก็บวกออกมาได้เลยบวกตัวเลขออกมาได้เลย
นี่ของผมถูกผมทำถูกไหมพี่
ครับ
ของผมถูกหรือเปล่า
ไม่เป็นไร เออเขากลัวเห็นความลับ
ที่เกิดเดือนแปด
ใช่ครับ
ของน้องแซมเกิดเดือนแปดใช่ไหม
ใช่ครับพี่ลองดูผมผมทำถูกหรือเปล่า
เก้า สาม
ที่ผมเข้าใจผิด
อะไรนะ
เก้าสองเก้าเดือนแปด
ครับ
ยี่สิบ สองศูนย์สาม
ตาอ๋อตาอย่างนี้ แต่มาก็ไม่ดีอ่ะยายดีตาไม่ดีได้
ถูกไหมพี่ เราดู
มาใช้ตาข้างเดียว
หนึ่งเก้าสองเก้า
ตาข้างนี้เห็นตาข้างนี้เบลอๆแต่ตาข้างนี้ชัดอยู่
หนึ่งเก้าสองเก้า
แต่ไม่ได้ใส่แว่นมีแว่นอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ต้องเป็น อันนี้ลืมไป
ฮัลโหล อะไรนะ
อันนี้เอาวันที่ของของ
นี่แหละเดี๋ยวจะอธิบายเนี่ยเดี๋ยว
สากลมาใส่จริงๆวันนี้เป็นวันที่ของ
เดี๋ยวจะอธิบายใจเย็น
ของ
โอ้รู้สึกว่าอันนี้เขาจะเขียนช้าหน่อยนะรีบหน่อย
ปีจีน นี่คือของปีปี ปีไทยหรือว่าปีบวกใช่ไหม
ใช่
ถูกไม่ถูกดู
อันนี้ปีลบต้องเป็นปฏิทินปีจีนเพราะฉะนั้นจะเป็นเดือนสี่
ศูนย์สี่
ใช่ครับ
โอ้ผมผิดตรงนี้นะ
ศูนย์สี่แล้วก็วันที่ก็จะเป็นยี่สิบเก้า
อ่ะใครใครใครเขียนเสร็จแล้วมาดูหน่อยด้วยจะมาตรวจหน่อย
ใช่ผิดแค่สองตัว คือทำถูกแล้วแต่ว่าเราเราเราลืมไปว่าปีปีจีนเนี่ยวันนี้วันที่อะไรแล้วก็เดือนอะไรแค่นั้นเองเอาตัวนั้นมาใส่
อ่าใช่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 ไม่ถึงวันเกิดเลยลบลบลบ ลบออก
เราเปลี่ยนแค่สองตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็บวก
อันนี้ใครทางนี้ยังไม่ถึงวันเกิดนะวันเกิดเดือนแปดยังไม่ถึงอันนี้อันนี้อันนี้แหละประกาศ
ครับ อ่าพี่ลองบวกได้ไหม ใช่ไหม สองบวกหนึ่งเป็น
สอง
สามบวกเก้าเป็น
สอง
ใช่ครับสิบสองบวกหนึ่งเป็น
อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบนะ ยี่สิบสี่ต้องเปิดมายี่สิบสี่
สามสิบห้า
ยี่สิบสี่
สิบห้าบวกสองเป็น
ยี่สิบสี่ถูกแล้ว
สิบเจ็ดบวกสี่เป็น
ยี่สิบเก้าโอเคถูกแล้วแล้วบวกนี่มันบวกถูกแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจะได้ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่ยี่สิบ
ถูกแล้วโอเคนะ
ถูกไหม
มีเลขอะไรบ้าง
บวกหลักสิบเลยนะถ้าบวกหลักสิบจะได้
ได้ได้ศูนย์เก้า
ก็เขียนเลยสองหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้า
สองบวกหนึ่งเป็น
แล้วมีสี่
ขีดทับด้วยแล้วก็ค่อยเขียนลูก
สี่สี่สามสามสามสี่สาม
หนึ่งเป็นอะไรถูกต้องครับอันนี้เขียนได้แล้วเขียนเลขออกมา
อันนี้ เป็น
อันนี้ปีไง ปีปีนี้เนี่ยป้า ต้องฝึกอะไรบ้างทำ นี่คือปีเนี่ยเดือนแล้วก็วัน
นอกเลยก็ได้
ใช่ครับ อ่าเขียนตรงกลางเนี่ยปีเดือนวัน ปีอ่าปีเขียนแล้วอ่าต่อไปนี้เดือน
ไม่เป็นไร
อ่า
นี่ออกมาเขียนออกมาเขียน
อ่านี่วัน
อ่า
วันถูกต้องนะ ใช่ อ่ะบวก
วันนี้ทำไมจะมา
เก้าเป็น
ลืมอะไรเนี่ย หรือว่า
สิบบวกหก
หมอหลายรอบไปตั้งแต่เช้า
สิบบวกหกเป็น สิบหกบวกหกเป็น ยี่สิบสองบวกสองเป็น ยี่สิบสี่บวกสี่เป็น ก็เขียนสอง ยี่สิบแปดไปเลย สองบวกแปดเป็น
เดี๋ยวนี้เครื่องบินไทยนี่ออกต่างประเทศได้ยังเขาไม่แจ้งให้ออก
หนึ่งบวกศูนย์เป็นทำเลยเขียน
ก็หมายถึงไอ้ กระดาษไม่เราจะไปแบบ
ใช่ เขียนทับได้อย่าลืมทับด้วย
สิงคโปร์อินโดเนี่ยทางโน้นก็เปิดรับคนหรือยัง
ไม่ใช่ไม่ได้ขีดทิ้งไม่ได้ขีดทิ้งเลย
แล้วไม่ใช่ตัดเปิดจะสี่
ศูนย์แล้วก็ทับ
แล้วไอ้จีนก็กำลังระบาดด้วยไม่ใช่
อ่าแล้วก็หนึ่ง
ตายแล้วตายแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งอย่างนี้อ่า หนึ่งอ่าสองบวกแปดเท่ากับหนึ่งศูนย์หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งก็สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเรียกสั้นๆใช่
มันทำไมมันมันทำไมวันนี้วันนี้เดือนนี้ทำไมคนตกสามสามเยอะจังเลย
อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน
มันเกิดอะไร
ป้าลองหนึ่งหนึ่ง
ใช่หมดเลยมัน
หนึ่งบวกเก้าเป็น
เยอะมาก
อ่า
ออนไลน์
ใช่ใช่
ใช่ครับ
สามสาม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ใช่
สองบวกหนึ่งเป็น แค่นี้
อ๋อใช่
เราไปเรียนที่ตรง
บรรทัดนี้
ว่า
ไม่ไม่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
แต่ ไม่ต้องงงนะงงเลย
เรายี่สิบเก้านั้นวันนี้ไงอ่าวัน
ใช่ครับ
อ่ายี่สิบเก้าถูกแล้ว
บวกหนึ่ง อ่าถูกต้อง
อ่า ยี่สิบเก้า
บวกเก้าเป็นถูกต้องครับ
ลบเป็นสี่ อันนั้นเดือนเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
สอง สองบวกสามเป็น ถูกต้องเห็นไหมครับ
แค่เขียนนี่หมดไปห้านาทีนะ
บวกทีละตัวก็บวกสองหลักมั่ง
ไม่เป็นไรให้เราได้พักเบรก จะมาได้พักเขียน
เป็นร้อยเลย
มันมันนึกถึงว่าไม่ว่าอะไรอ่ะ อะไรนะเขาจะอะไรนะ
ศูนย์เจ็ด
มาขัดขัดขวางไม่ให้เรารู้อ่ะ
อ่ะใครยังไม่เข้าใจไหมฮะ
ใครลองบอกดูสิบอก
ยกมือเดี๋ยวเข้าไปหาเข้าใจไหม
นี้นะแบบ เลยนะ
อ่า
โอ้ยนั่งเงียบคิดว่าเข้าใจแล้วนะเนี่ย อ่ะอ่ะบวกเลยนะ สิบหกบวกหนึ่งเป็น อ่าแล้วบวกสองเป็น แล้วก็บวกเก้าเป็น อ่านั่นเลขเก้าก็เขียนเลยสองเก้า
มีใครตกเลขเก้าเลยใครตกหนึ่งแปดเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ตอนแรกเรา
วันไงฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม
มาทำน้อง
ตอนแรกเลยไหม
เดี๋ยวเขียนก่อนเดี๋ยวเขียนก่อน
เออได้ได้เดี๋ยว มาเขียน
นี่ไงปีปีเดือนวันเหมือนกันสองเก้าไง สองบวกเก้าเป็น หนึ่งบวกหนึ่งเป็น อ่าถูกต้องเห็นไหมสองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง ง่ายไหมครับ
ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อยอะไรนะ
เป็นไงไม่เข้าใจตรงไหน
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้า บอกสิบเอ็ดนะ
ไม่ใช่
ถูกไหม โอเค โอ้ จงหยี่ภาษาจีนว่าจงหยี่เสียหาเลยเออแต่ว่า ท้ายก็เขียนจนจบเนี่ยถูกไม่ถูกใครเราช่วยตรวจดูนะที่อาตมาอยากให้เรามาเขียนเนี่ยอาตมาดูว่าเราเขียนถูกไม่ถูกนะอาตมาเขียนเองก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวอาตมาเขียนเป็นเองอาตมาก็เป็นเองนะอ่า อ่าพอเราเขียนไม่เขียนพวกเราก็ไม่ถูก โอเคมาดูนะ อ่าใครตกเลขสองบ้าง อ่าเลขสองเลขสอง เลขสองยกมือสูงๆเลยได้ดูหน่อย มาฟังดูเอาปีเอาปีก่อนก็แล้วกัน ปีตกเลขสองอ่าอันนี้ก็อ่าเลขสองนี่เป็นปีอะไรนะอ่าปีนี้เอ่อยังไงอ่ะ อ่า ฮะ โอเคไม่เป็นไรปีจีนก็ได้ปีไทยก็ได้ปีคศก็ได้เราฟัง เลขสองนี่เป็นปีที่ว่า ปกติเนี่ยอ่า ปกติเรามาดูเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นอะไรนะสามเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะ ตกอะไรนะ ตกอะไรนะอ่าความคิดเขาเมื่อก่อนเขาเป็นอะไรนะไม่ยอมใครเลยอ่ะนะ อ่าไม่ยอมคนไม่ยอมเลยแต่ปีนี้ปั๊บยอมหมดยอมใครป่ะ หัวเราะอะไรดูดิ ไม่ยอมเลยยังไม่ยอมใช่ไหม ยอมสิปีนี้ยอมมากมากเลยเราต้องถามเจ้าตัวเนี่ยยอมไหมปกติไม่ยอมใครในปีนี้ยอมหมดนะยังไงก็ช่างมันจะชวนมาก็มาชวนไปไหนก็ไปหมดเลยดึงมาไหนก็ไป รู้สึกว่าเป็นคนอย่างนี้นะเราเย็ดหมดเลยปีเนี้ยแต่ที่ใดได้ข้างในเนี่ย นี่ความรู้สึกด้านในแต่ความคิดเนี่ย เนี่ยเนี่ย จะอะไรมาทำอะไรเนี่ยหรือแต่สุดท้ายก็ต้องยอมหมดเลขสองนี่คือว่ายังไงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องยินยอมหมดถึงไม่ยอมก็ต้องยอมอ่าเพราะว่าบางทีเราแข็งมานานอ่าพอแข็งไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้เหมือนกันอะไรเนี่ยทำนองเนี่ยนะปีนี้ใครที่ตกเลขสองเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องยอมรับกฎความเป็นจริงอีหลี เพลงมันบอกว่าอะไรนะ เพลงมันนะ ไม่ใช่เพลงมันใสสีบ่อทิ้งกัน ใสสีบ่อทิ้งกันอะไรนะจะมาร้องเป็นนะ
ใจว่าจะไม่ทิ้งกัน
ใสสีบ่อทิ้งกันแล้วอะไรนะมันเป็นกฎอะไรนะคือว่าอะไรนะที่ว่ามันต้องเออ ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงใสสีบ่อทิ้งกันที่มันมีตอนหนึ่งที่ว่าเราเออมันไปกันบ่ได้อะไรนะมันต้องอะไรนะเราต้องรับกฎของความเป็นอีหลีอะไรนะแต่มาทำไมร้องอีสานก็ไม่เป็นนะแต่มาก็ชอบนะเพลงนะ คือว่าเลขสองเนี่ยตอนเนี้ยใครที่ตกเลขสองปีเนี่ยหรือว่าสองศูนย์สองมีไหมสองศูนย์สองมีไหม สองศูนย์แล้วก็สองอ่ะยี่สิบอ่ะ ยี่สิบทับสองมีป่ะ บางคนกำลังเชียร์โน่น <laughs> มีสองวงนั้นนะหนองแหงหนองแหงแล้วนั่นน่าจะเลขสามเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าสามตัวเดียวนะยังไม่สนใจเลยเลย คุยอีกวงหนึ่งนะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เย็นนี้เย็นเนี่ยหลังจากเสร็จเนี่ยอาตมาปล่อยเราไปนอนเช้าอ่ะอาตมาเห็นแล้วมีคนเตรียมอาวุธไว้แล้วข้างหลังนี่แหละสงสัยจะไม่ได้นอนกันนะคืนนี้ <laughs> หลวงพ่อจะได้นอนหรือเปล่าไม่รู้ อืมโอเคสองศูนย์สองก็อันนี้ก็มันมันไม่เหมือนสองศูนย์สองเนี่ยเป็นปีที่ว่าปลดเกษียณ เป็นปีที่ว่าต้องยอมรับกฎกฎอะไรนะ กฎอะไรอ่ะ กฎอะไรเนี่ยที่หลวงพ่อบอกอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอ่ากฎอะไรนะ กฎไตรลักษณ์อ่ะอ่าในโลกนี้มีอะไรแน่นอนบ้าง ไม่มีอะไรแน่นอนนะอ่าไม่มีอะไรแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงตลอดวันเลยนะเปลี่ยนแปลงตลอดเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเรามายกตัวอย่างเช่นว่าอ่าเดี๋ยวนี้เจอโควิดเนี่ยอะไรไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงการศึกษาก็เปลี่ยนแปลงอ่าสุขภาพคนที่เครียดๆก็เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็อะไรนะอ่าการงานก็เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนหมดทั้งโลกเลยนะมันเหมือนกับจะจะว่าล้างโลกแล้วเปลี่ยนระบบทุกอย่างเลยรู้สึกไหม อ่าบางครั้งเรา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 มาดูเนี่ยคนนั้นตกงานคนนี้ตกงานเนี่ยมันก็ตกงานกันทั้งโลกอ่ะอ่าไม่ใช่ว่าเราตกคนเดียวเราต้องยอมรับกฎอ่ะอ่าเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเจออย่างเงี้ยอ่าเข้าใจไหมแล้วเรามาดูว่าโอ้ของเราเนี่ยพอดีโชคดีที่โชคดีที่อะไรเรายังมีเสบียงของเก่าอยู่เรายังตุนไว้อยู่ในธนาคารในแบงก์ในเรายังมีบ้านไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อตุนไว้อยู่พ่อแม่ส่งมาให้หรือว่าอะไรเราก็ยังออดเห็นบางคนเนี่ยเรามาดูอย่างกับพวกเด็กๆที่มาเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ย เจ็ดแปดคนเนี่ยอาตมาดูว่าเบลเยียมก็เป็นประเทศที่รวยนะสกอตแลนด์ก็รวยนะอะไรเลยแต่บางทีอาตมาก็เอ๊ะพวกนี้เด็กเนี่ยก็ไม่รู้นะต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำบุญเขาก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะแล้วก็เลี้ยงตลอดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรละแต่เราเห็นแล้วเราสงสารเหมือนกันนะเขาจะไปที่อยู่ที่ไหนลงลงโรงแรมพักแค่เท้าบางทีคืนก็ไม่ไม่กี่ร้อยแต่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะต้องกินต้องจ่ายต้องอะไรเนี่ยต้องมาพักมาใส่เออแต่เขาก็เขาบอกว่ามาช่วยแรงออกแรงทำเรียกทำอะไรก็ทำหมดขุดส้วมก็ยังทำอ่ะเห็นไหมปกติเอาเรียกฝรั่งมาขุดส้วมนี่ไม่มีที่ไหน <laughs> มีแต่ที่นี่นะ <laughs> นี่แหละบางทีเลขสองเนี่ยต้องยอมอ่ะ
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าสองศูนย์สองนี่ตกไทยรัฐแล้วก็
ฮะ ใช่สองศูนย์สองนี่คือว่ากับเลขสองสองศูนย์สองนี่คือว่ามันต้องผ่อนละมันต้องพักผ่อนละมันต้องแบบรีแลกซ์ละสองศูนย์สองปีเนี่ยมันไม่อยากจะทำอะไรเลยมันอยากอยู่เก็บตัวเงียบๆด้วยเฉพาะโดยมามันบรรจบกับโควิดด้วยนะโอ้โหไม่อยากจะออกไปไหนเลยออกไปห้างออกไปเดินเที่ยวอะไรนี่กลัวไปหมดอยู่กับแบบว่าอยู่กับในห้องตัวเองเลยเนี่ยเป็นไหม
พระอาจารย์โยมเคยเอาเวลาดูข่าวอะค่ะ
อืม
เอารหัสของคนที่เสียนะเวลาเราดูข่าว
อืม อืม
พระอาจารย์จำข่าวรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นเทคซิ่งแล้วก็หัวขาดใช่ไหมคะ
เออจำได้จำได้
วันที่เขาเสียก็คือลงสองศูนย์สอง
อ่า
ซึ่งหลายคนที่เสียในวันนั้นน่ะ
อ่า
เลขมันจะไปตกสองศูนย์สองอะพระอาจารย์
เออเออ มันได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะบอกกันนะเลขแห่งความตายเนี่ยมีเหมือนกันเลขแห่งการเกิดการตายนี่มีแต่เราจะบอกกันช่วงเราเรียนกันนะแต่เวลาเราไปดูคนเนี่ยเราห้ามพูดนะเรื่องความเป็นความตายเนี่ยนะถ้าพูดไปปุ๊บเนี่ยเกิดเขาเป็นอะไรตายปุ๊บโอ้โหเขาว่าแม่หมอเนี่ยพูดแม่นจังเลยตายเลยยุ่งเลย ก็เพราะแม่หมอนี่แหละไปบอกว่าฉันต้องสังเกตไหม ไม่ต้องแม่หมอหรอกเราไปดูอะไรนะหมอที่เป็นหมอเป็นมะเร็งหมอที่ตรวจกับมะเร็งอ่ะเขาดูละโอ้มะเร็งไปตรวจขั้นแล้วเขาเจอละโอ้ ที่จริงเราตรวจไม่เจอมะเร็งนะเราเราอยู่ได้เป็นสิบปีนะแต่พอไปหาหมอตรวจเจอนะหมอบอกว่าโอ้มะเร็งเราในขั้นที่สามขั้นที่สี่แล้วนะเซลล์มันหนาไปสิบเซนแล้วนะอะไรนะต้องผ่าต้องอะไรไม่ทำนะตายแน่ๆคุณมีอายุแค่ประมาณอีกสามปีนะสามเดือนนะยิ่งสามเดือนเนี่ยเดินออกโรงพยาบาลเป็นไงบ้างเข่าอ่อนเลยขาอ่อนเลยไม่มีแรงเลย เอออันเนี้ยบางทีบางทีไม่ต้องอยู่ถึงสามเดือนละแค่สองเดือนไปไปก่อนละเพราะว่ากินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเครียดไปเลยที่จริงบางคนเนี่ยไม่เจอแต่มาเจอลูกศิษย์ที่วัดเนี่ยนะอ่าเหมือนกันอ่าไปไปส่งเพื่อนไปเช็คมะเร็งเต้านมไหนๆเพื่อนไปเช็คเราเราก็เช็คด้วยก็แล้วกันว่าจะเป็นอะไรพอเช็คปุ๊บไอ้เพื่อนไม่เป็นไรหรอกไปเช็คดูไม่มีอะไรแต่ของแกเนี่ยเอ๊ะมีจุดดำๆนะโอ้ตกใจเลยไปไปเช็คอีกโรงพยาบาลจุดดำเออใช่เช็คสามโรงพยาบาลโอ้บอกเหมือนกันหมดสุดท้ายไปอะไรนะเอาไปมาเอาเมื่อจากมีจุดดำๆจากนั้นเป็นก้อนเป็นสิบเซนห้าเซนอะไรเซนเอาไปตกใจกินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายผมหัวโล้นหมดเลยผมร่วงหมดเลยไปคีโมอ่าเอาไปมาก็ฟื้นขึ้นมาได้ระยะหนึ่งเอาไปมาตอนนี้เป็นอีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่รู้จะรอดไม่รอดไม่รู้อาตมาก็ไม่ทราบเพราะว่าอาตมามันก็อยู่เลยบางครั้งกำลังใจนะยากเหมือนกันนะ สองศูนย์สองเนี่ยไม่ใช่เป็นเลขความตายนะเป็นเลขเป็นเลขอีกว่าแค่พักผ่อนละคล้ายๆว่ามันจะเปลี่ยนแบบกำลังดูตัวเองดูอะไรตัวเองเนี่ยเลขความตาย ต้องปล่อยวางใช่ไหม ปล่อยวางถ้าไม่ปล่อยวางจะอะไรนะมีเพลงเลยนะ อะไรนะ ต้องปรงอ่ะปรงเสียไม่ปรงจะเสียใจเนี่ยเพลงที่ว่าปรงเสียปรงเสียเนี่ยมันปรงแล้วมันเบื่อแล้วมันไม่อยากจะไปสุงสิงกับใครไม่อยากจะไปอะไรเตลิดเปิดเปิงมันจะอยู่เนี่ยถ้ามีในห้องเนี่ยมีห้องอยู่อยู่อยู่เก็บตัวเองเนี่ยถ้าเป็นภาษาพระเนี่ยถ้าปีไหนตกสองศูนย์สองนะคือว่าเหมือนกับอะไรนะเข้านิโรธสมาบัติอ่ะ ปีกวิเวกอยู่กรรมอ่ะนะอยู่อยู่เก็บตัวเองอยู่ในนั้นน่ะไม่พูดไม่จากับใครไม่คุยไม่อะไรนั่งสมาธิอย่าปิดวาจาอะไรไปนะเข้านิโรธสมาบัติอ่าทำ ฮะ ใช่ใช่โอกาสเป็นซึมเศร้าได้ใช่สองศูนย์สองเนี่ยเพราะว่าไอ้มันจะตรงข้ามมันจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งและสองศูนย์สองมันจะอันนี้สิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบแปดนี่มันแบบมันโอ้โหสุดเหวี่ยงสุดเครียดสุดอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างแล้วพอมาสิบเก้าปุ๊บโอ้โหมันเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นอะไรเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรเหมือนกับอะไรนะอ่าภาษาจีนว่าโถโถไทยห่อนกูคือว่า เปลี่ยนทุกอย่างเลยอะไรชีวิตอะไรความคิดอะไรเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็กำลังตั้งตัวก็เริ่มต้นกำลังขยายกำลังกำลังวางแผนกำลังอะไรนะจัดการ แบบละเอียดละเอียดว่าจะทำยังไงต่อขยายความอีกทีหนึ่ง เนี่ยพวกเลขสองเนี่ย ก็เหมือนกันนะก็คือว่าต้อง ต้องทำอะไรเกี่ยวกับ อะไรนะ อะไรเกี่ยวกับอะไรนะต้องแยกแยะนะตอนนี้อะไรดีอะไรร้ายอะไรชั่วอะไรอะไรก็ต้องแยกแยะอ่า อ่าไม่ย้ายที่อยู่นี่เดี๋ยวเราจะดูสามเหลี่ยมนะนะเดี๋ยวถัดจากนี้ไปนะถัดจากนี้ไปโอเค สองหนึ่งสามใครตกเลขสามบ้าง อ่าเลขสามอันนี้อันนี้ไม่ค่อยพูดนะเนี่ยอ่าสองหนึ่งสามกับหนึ่งสองสามนี่ต่างกันไหม อ่าเนี่ยหนึ่งสองสาม ใครว่าไม่ต่าง ต่างไหมต่างสิอันนี้หนึ่งอันนี้สองเห็นไหม อ่า หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองสามอ่าเนี่ยสมมติว่าสามเก้า หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองสามเนี่ย เหมือน